ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมช่องน้องด้า
น้องเดือน
น้องเดือนพี่น้องเอ้ย น้องเดือนน้องด้าคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้าเอ้าตื่นเลย ตอนนี้แม่น้องเดือนแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กะเกียม กะเกียม ยานอกยานางแล้วก็เครื่องสิใส่แกงพี่น้องมีหยังแหน่เนาะ
แล้วเรียบร้อยเลยเตรียมเครื่องใส่แกง
เครื่องมันก็ได้ โอ้ เครื่องใส่แกงพี่น้องเอ้ยป๊าดติโต
สวดถ้วย มีบวบ มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีเห็ดกอ มีจีหล่อพี่น้องแล้วก็มีหมักน้อยหลายอย่าง
อืม เครื่องที่สิแกงใส่พี่น้องเอ้ยเราต้องมี
ชิ้นสวดถ้วย
นี่มันจังแซ่บเนาะเพราะว่าแกงแต่หน่อไม้มันก็อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย แกงแต่หน่อไม้มันก็มีต้องมีส่วนประกอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บ น้องด้าก็ไม่นอนก็บ่ยอมนอนเอ้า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 
กินบวบดิ
เออเพิ่นสิเป็นอะไรเนาะรสชาติเนาะ จังได้ก็ไปถ่ารุ่นถ่าชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังต้มหน่อไม้อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวแม่น้องเดือนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
หน่อไม้ หน่อไม้สดๆพี่น้องเอ้ย อันนี้มาถ่ายมาเบิ่งให้
สิกินอยู่เฮ็ดสิ
ตอนนั้น เฮ็ดแนวใดกินอ่ะ
ปีมันนะ
ให้เบิ่งตอนขั้นตอนการเฮ็ดการปรุงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่เฮิงเลยเนาะ แป๊บเดียวนึงพี่น้องเอ้ยก็ผ่าน หนึ่งรอบ ครบรอบหนึ่งรอบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ คือว่าหากะเช้าเฮ็ดนาไปเมื่อกี้นี่แป๊บเดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วสิเอาอยู่บวบ
มาฮอดหน้าไร่หน้านาอีกแล้ว
ใช่เลย
ไปพี่น้องไปเบิ่งไปลุ้นหน้าตาบัดแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ก็จืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
แกงแบบบ่ได้ยินน้ำเลย
จืด จืดก็คือว่ามันรสชาติขมมันสิ ลดลงแล้วอันซะมันเซาขมแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเศร้าคมแหละ
มาเบิ่งว่ามันเดือนสิใส่หยังแหน่พี่น้องวิธีปรุงของเพิ่น อันนี้สิเป็น
ปลาแดกนะใส่ลงไปก่อนละพี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นน้ำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อกับ
ข้าวเบื่อ
พริกเผ็ดพี่น้องเอ้ยใส่เอาหน่อยหนึ่งมันบ่แดง
เอายานางกับข้าวสารที่เฮามาไว้แล้วก็ใส่หมักพริกแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอาแบบเอเละเนาะ
อืม นั่นแหละเป็นวิธีการแกงแบบชาวลาวเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขาดบ่ได้คือข้าวบุกข้าวเบื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่แหละพี่น้อง
ปลาแดกใส่ลงไปก่อนเพื่อว่า
ใส่
ใส่ปลาแดกก่อนเลยข้าวเบื่อสิบ่ติดหม้อเนาะบ่ติดก้นหม้อพี่น้องเอ้ย
อืม ส่วนเครื่องอันนี้เด้ซะบัดนี้ พวกเครื่องเคียง
เดี๋ยว ใส่ทีหลัง
เคียมไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
ต่อด้วย ผงมหัศจรรย์ป้านหมุด
อืม
หมุดคิ้ว เอาไว้ด้านหน้านี่พี่น้องเอ้ย
ใส่ลงไป
หนึ่งซ้อน
พอแล้วสองช้อน ใส่ลาย
สองซ้อน
มันบ่ดีนะ
สามซ้อน
โอ้ยปุยเอ้ย
สี่ซ้อน
โอ้ กินหลายมันเป็นสิดี
ดีสิมันแซ่บ
มัน แซ่บอยู่ดอกตอนกินแต่มันเป็นสารตกค้าง
โอ้ พ่อนะไข่เจ้านี่
<laughs> ต้มไข่นำพี่น้องเอ้ยหน่อยหนึ่ง
ไข่กระล่างสะอาดเลยพี่น้องก็จังได้เอาลง
ดำๆน้ำมันขี้ไก่ว่าน่ะติด
โอ้ยมากอกทื่นซะดอกสกปรก
อย่านะอย่านางติดพี่น้องเอ้ยเอาใส่เอาใส่นี่ ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งไหม ปุ้ยจิรอกะปโลหัวขึ้นมาอย่านะว่าซะ
อืม โอ้ยว่าไปตาสั่ง มันตายไปแล้ว
<laughs> มันตายแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสียขี่เสียควรไว้เลย พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาลงเลย นี่ก็เป็นอีก มื้อหนึ่งที่ได้กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแกงหน่อไม้ช่วงนี้ก็บ่ได้กินหลายมื้อเลย
อืม
เบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาออกหน้าไข่นี่
เอาออกแล้ว แกงหน่อไม้มีไข่พี่น้องเอ้ย
ป้าโซ
รวยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้มันบ่ทันได้สุกบ่ทันได้เข้ากันปานใดเนาะให้
รอยมันโยกก่อนแป๊บหนึ่ง
ให้มันสุกให้มันยังชัดเจนจึงจึงเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเจ้าค่ะ
โอ้อยู่หม้อก็ได้ แกงหลายเกินกินสองคนก็ได้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
สำสิกิน โอ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าตา เห็นน้ำลายสิไหลพี่น้องเอ้ยมา
ๆ
มาลุยกันเลย
ได้
แม่น้องเดือนย่อออกมาพี่
โอ้ปวดหัวสะอาดคนนี้โอ้ยพอน้องเดือน พี่ดู
บ่ปูสะอาดกระยาดอกพี่น้องเอ้ย
กราบสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อจ้ากินข้าวนำกันพี่น้องแกงหน่อไม้บ้า
มามา มามาพี่น้องเอ้ยจวดๆพี่น้อง
โต
หิวข้าวแห้งไงตอนนี้
อืมแซ่บ อืม
หวาน
แกงหน่อไม้จากจีหล่อพี่น้องอืม
หวานเนาะ
อืม
น้ำมันน้ำมันอ่อนบ่
แม่ อืม
ผักหอมๆเส้นเคยพี่น้องเอ้ย
อืม
ผักอันนี้ก็ ผักขะยา
แล้วก็ยา เด็กๆนะพี่น้องเลยน้องสอนน้องจัน ไปหาน้ำพี่น้องแต่บ่มากินน้ำ ไปกินอยู่เที่ยงปลามวย นั่นแหละเขาก็แกงหน่อไม้
อืม อ่อนอ่อนนี่ใครนะมื้อนั้นเอามาแก่โพดมื้อ
อืม
ยอดใหญ่ๆนี่หวานพี่น้องเอ้ย หน่อไม้สดแห้ง ผัก ผักก็สด ให้คนกินก็ คอมเมนต์มาได้เลยพี่น้อง
นี่เป็นแกงเขียดพี่น้อง
จะเป็นน้ำน้ำดอกผักก็ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ กินกับปัวพี่น้องเลย กินจำได้ก็กินได้ ปัวบอกขี้เดียดหรอกเนาะ
สังเกตพี่น้องมีน้ำ สังเกตน้ำ
เห็นดอกเขาไปนะ
บ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวจัดการให้ดู สังเกตน้ำพี่น้องเห็นบอก
น้ำร้ายกว่าผักคะหรือว่าผักชะอมพี่น้องเอ้ย ผักคะผักชะอมนี่ว่ามีบอลเฮา
เห็นบอกพี่น้อง
จับ ได้ อันนี้นั้นน้ำที่ แต่ว่า
น้ำคือว่าอุ้ย
แต่ว่าเขาไปหอดปากเขาบ่ปักได้พี่น้องเอ้ย
น้ำมันซนเนาะมีน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลง
อืม
อืมน้ำผักสับ ต้องกินแบบนี้เลยพี่น้องเลยข้ามมันหยอดไปเลย
เป็นอยู่เสียงหน้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศได้เลยเนาะ พ่อแม่ไปใช้บอกสิ เออพ่อแม่ไปใช้เขาว่า กินน้ำ ให้กว่าแพะอเมริกาแอฟริกาเว้ย แพะบ่หรืออิหยังแหละอูฐบ่ แต่มันกินน้ำอัน น้ำตายแห้ง น่าจะกินได้ น้ำบ่แม่นน้ำน้อยๆแนวนี้เลยน้ำขาพี่ เบิ่งใน TikTok พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นั่นอยู่บ้านพี่น้องเผาเฮือน อย่าเฮือนหายพอเฮือนมีตีน <laughs> กลางเว้นถ้าแม่บ่ค่อยออกมาดอกแต่ว่าช่วงนี้เผากะยังบ่ทันดำ น้ำดำนี่เป็นเห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย เห็ดหูหนูเกิดในต้นขี้เหล็กเนี่ย สิบ่คือต้นไม้ชนิดอื่นพี่น้องมันสิหนา ดำหนา แซ่บน้ำกุดๆ กินน้ำพี่น้องเอ้ย เลือดน้ำ เปิดควันเอามาเป็นโจมกับปริยัง
อืม
ผักน้ำ แซ่บ เข้าขายกันก็ได้เลยนี่
แพงขึ้นเนาะ
มันหาพัน ของห้าวนี้ได้อีดอกสามมัดประมาณ
อืม อืมหอม หืม
มัดจำนี้พี่น้อง ได้หาพันกีบ
บอกก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวสิยัดเขาเบิดนะเออ
หรือว่าสิบห้าบาทโอ้ มือมือจับนี่ยากพี่น้องเลยมันปักมือมันเข้าปากแล้วบิดซบแล้วบ่มีกัด แต่ถ้าบ่บิดซบก็เอาอีกแล้วปักซบ อืมผักกะทิกิรอน อืม สองหยอดเลย
เขาแนมมาเขาพวกไอ้พี่บ้าบ่เขาสิว่าอีกละ
แซ่บ มากินแกงหน่อไม้เห็ดกระปูเน่าพี่น้องเอ้ย แซ่บ มามันได้กับเบิดพ่อแหละ ดองไว้ให้มันเน่า
หืม เงาข้าวข้างเจ้าประเทศสิมือเจ้ามิ้นพี่น้องเอ้ย ประเทศสิ มิ้นให้ห้อย ปูนเอามาใส่น้ำไว้หัวมันตายสิ พี่น้อง
จากของแซ่บ
เป็นยอดเลย หวาน ขันเนื้อเนี่ย หวานแห้ง น้ำมันมันสดแล้วก็ ใจมันแน่พี่น้องเอ้ย ใจหน่อไม้ แบบมันตัน มันก็จะมีความหวาน อืม ป้อนอย่างอื่นบ่ป้อนมันป้อนน้ำ อืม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 
เวอ
อืม
ร์
อืม อืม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 
เวอร์อะไร มันปักปานนั้นบ่ปักใส่บ่บ่
มันปักแถวศอกแถว
ก็จักผู้ใดเป็นผู้พากินพี่น้องอยากฮู้อยู่ เดี๋ยวมาพากินน้ำ
อืม
กินถือว่ายากแล้วยังบ่ยากเขาไปเก็บพี่น้องเลย
น้ำแก่มันเนาะ ดอกเห็ด อืม อืม พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว
หมักแต่น้อยใหญ่ๆนะ
มึงสังเกตใจบ่วงจนล้นออกมาพี่น้องเอ้ย อืม อ่า
อันใหญ่ๆนะบ่ทันเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยทันอันน้อยๆนี่แหละนี่ตลอดกระดาษ
อืมพออีกแล้วพี่น้อง
เป็นน้ำมันยาเลยกินข้าวข้ามใหญ่ๆนะพี่น้อง
เอาลองมาดู ให้เพิ่นจ้ะ อืม อืม มันกินหน่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อยากนั้นได้บ่วง
ของแซ่บ อ๋อ มันจะรุดทบะ
อืม เจ้ากำลังหลักก็คือสิแกงหน่อไม้อีกกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สนั่นอยู่
น้าเพิ่นเอา มาเอาผักกะหญ้าอยู่เด้ มาเอาผักกะหญ้ากับยายนางเขียว
ลาเลยพี่น้อง
ลาไปใช้
ลาไปกินน้ำกินในก่อน เฮ็ดใหม่
ว่าแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี